I'm in love with the coco. I'm in love with the coco.
โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีครับ อยู่กับผม Hugo Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมของทาง Garena Free Fire นะครับ คลาสเล่นออนไลน์ได้ไอเทมทั้งเดือนนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ หน้ากิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับ มีสี่แรปเปอร์ดังของไทยนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้มีมายาลาบ ออร์แกนิก ยูบอยทีเจ แล้วก็เลซี่ล็อกซี่นะครับ ก็ดูกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นของ ยูบอย ที เจ นะครับ กิจกรรมก็คือจ่าย ยี่สิบ diamond นะครับ เพื่อเล่นกิจกรรมทุกหนึ่งเลเวลที่อัพในเกมนะครับ จะสามารถเข้ามารับ diamond และได้รับมากที่สุด สองร้อย diamond นะครับ โอเค ผ่านไปหนึ่งอันนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ ก็จะเป็นของออร์แกนิกนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็น คือเลือกซื้อของทางด้านขวามือนะครับ หนึ่งชิ้น เพื่อรับ สี่ ชิ้นทางซ้ายมือนะครับ โอเค เลเวลหนึ่งก็จะ สามสิบเก้า diamond นะครับ ก็ขวามือก็จะเป็นตัวละครนะครับ เลเวลสิบนะครับ ก็จะเป็นชุดแฟชั่นนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ เลเวลยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นชุดแล้วก็ตัวละครนะครับ ก็มีให้เลือกซื้อเยอะอยู่พอสมควรนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ เลเวลสามสิบนะครับ ก็จะเป็นมีบัตรอภิสิทธิ์เลื่อนขั้นสูงด้วยนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ แล้วก็มีแฟชั่น แล้วก็ตัวละครนะครับ เลเวลสี่สิบนะครับ ก็จะเป็น skin ปืน โอ้โห ได้ skin ปืนถาวรด้วยนะครับ สามารถซื้อได้เลยในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ แล้วก็มีชุด Black Suit อยู่ชุดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใครอยากได้ skin ปืนนี้ก็มาตามมาเลยนะครับ กิจกรรมนี้ มาถึงเลเวลห้าสิบครับ เลเวลสุดท้ายในราคา เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับ ก็สามารถซื้อ skin ปืน rare เลยระดับตำนานได้เลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond ใครที่ไม่มีดวงนะครับ ผมแนะนำกิจกรรมนี้เลย ยังไงก็ได้ชัวร์นะครับ skin ปืน แล้วก็ได้ สี่ชิ้นฟรีจากทางซ้ายมือด้วยนะครับ โอเค ก็กิจกรรมอันต่อไปนะครับ จะเป็นบัตรสร้างห้องนะครับ พิเศษซื้อได้วันละ หนึ่งใบ ต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ จำนวนจำกัด หนึ่งพัน ใบ ทั้งเซิร์ฟเวอร์ต่อวันเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ใครเชิญวะ โอเค มีจำนวนจำกัดนะครับ อันนี้เป็นของ Lazy Roxy ครับ อันต่อไปก็จะเป็น ผูก ไอ ดี รับตั๋วเพชรฟรีทุกเดือนนะครับ จะเป็นของมายาลามนะครับ ก็จะเป็นให้ผูกกับเฟซ ผูกกับ Google ผูกกับ วี เค นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกก็ผูกเลยนะครับ รับตั๋ว Diamond ฟรี ก็มาถึงอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น กิจกรรมเช็คชื่อแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เช็คชื่อแล้วก็รับของ ถือว่าโอเคเลยกิจกรรมนี้ ฟรีนะครับ สายฟรีก็ขยันเข้ามาเช็คนะครับ เข้าสู่ระบบเพื่อรับรางวัลได้ทุกวันและสะสม point แลกของรางวัลพิเศษนะครับ ดูนะครับ รางวัลพิเศษมีอะไรบ้าง โอ้ ถือว่ายอดไปเลยนะครับ มี ลูกแก้วแรนะครับ กล่องสุ่มฟาร์มัสแล้วก็ตัวละครแล้วก็ชุด ถือว่าคุ้มนะครับ กิจกรรมทั้งหมดโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ ผมก็จะลองกิจกรรมของออร์แกนิกให้ดูนะครับ เลือกหนึ่งชิ้นรับฟรี รับเพิ่มอีกสี่ชิ้นนะครับ น่าจะรับฟรีนะผมว่า โอเค เดี๋ยวมาเลือกซื้อกันดีกว่าว่าซื้ออะไรดี เอาเป็นตัวละครดีไหม ผมว่าไม่น่าจะดีนะตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ หกร้อยเก้าสิบเก้า ไดมอนด์ แต่ผมอยากได้ลูกแก้วเลยอะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไดมอนด์ ผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดละ เพราะถ้าเปิดใน Lucky Royal มันจะประมาณ หมดหลายตังค์อะ เออ เอาง่ายๆ แต่เห็นมีแจกฟรีอยู่นะ ผมว่า เอาไงดี ผมเลือกไม่ถูก นี่จะเอาเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ ผมก็อยากได้ กิจกรรมนี้แม่ง <laughs> มีให้เลือกเยอะมากเลยครับ ลองซื้อระดับต่ำๆก่อนไหม ระดับต่ำๆก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย โอเค ตกลงซื้อ เอ็ม พี Happy New Year นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Diamond โอเค ยืนยันครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณได้รับ Baby Shark ไอคอนตลกร้ายแล้วตลกร้าย แล้วก็ ชิ้นส่วนแห่งความทรงจำนะครับ แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ นี่คือซื้อแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ กด รีบูตใหม่ก่อน คือ อ๋อ ถ้าเราซื้อแล้วเราไม่สามารถซื้ออีกได้ ได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ประมาณนี้กิจกรรม ส่วนอันนี้บัตร เลื่อนขั้นนี้ผมรอเลื่อนขั้นอันใหม่มา ผมว่าจะเติมซื้อไปอยู่ อีกอันนึงที่ผมอยากลองนะครับ เป็นของ ยูบอย ที เจ ครับ ยี่สิบ เพชร โอเค จ่ายไปเลย เดี๋ยวผมไปทำเก็บดูว่าได้จริงหรือไม่ได้นะ อัพเลเวล ถึง ห้าสิบเจ็ด รับ สองร้อย เพชร ผมกดร่วมกิจกรรมไปแล้วอะ ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ มีอะไรขึ้นเลยอ่ะ ประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะไม่มีอะไรละ ก็มีอันนี้ สามสิบเก้า diamond โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ